ช่วงแรกเนี่ยประชุมเรื่อง ศูนย์ป้องกันปราบปรามภัยคุกคามทางศาสนา มีเรื่องอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปประชุมที่กองหนึ่งในเรื่องพระบาทน้ำพุ ในการ แบ่งงานกันทั้งหมด ว่าใครจะรับเรื่องไหนไปนะสักครู่ขอคุยกองหนึ่งก่อนได้ไหม
นานไหมพี่เต่าประมาณประมาณ
นะ ชั่วโมงเดียว เพราะว่าเราทำรายละเอียดทั้งหมดแล้ว
ข่าวเที่ยงไม่ทัน
นะ
ข่าวเที่ยงไม่ทันเอาปล่อยปล่อยไปสักช็อตหนึ่งก่อน
เอางั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกต่ออีกทอดหนึ่ง
โอ้เยอะไป
เดี๋ยวข่าวเที่ยงมันเข้าไม่ทัน
ขอนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะก่อนการเอ่อประชุมเบื้องต้นได้อะไรแบบยังไงอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเอาแค่เบื้องต้นก็ได้
วันนี้ประชุมสองเรื่อง ชั่วโมงแรกเนี้ยประชุมเรื่องศูนย์ป้องกันปราบปรามภัยคุกคามทางศาสนานะครับว่ามีเรื่องร้องเรียนมาเท่าไหร่ นะครับ ส่งไปให้ หน่วยงานต่างๆบช.ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าเนี่ยกี่เรื่องเรารับไว้กี่เรื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องน่าสนใจกี่เรื่องนะครับแล้วก็ความคืบหน้าเป็นยังไง นะครับเพราะเรากำลัง ไล่ให้การตรวจสอบครั้งนี้ให้ให้รีบรายงานเข้ามานะครับเพราะว่าก็มีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องนะครับ
เรื่องน่าสนใจตอนนี้มีประมาณกี่เรื่องอะคะ
มีมีหลายเรื่องนะครับแต่เป็นเป็นเรื่องอที่เรา คงจะต้องไปทำก็มีเรื่องใหญ่ๆมีเรื่องใหญ่ๆที่เราต้องทำนะครับแต่ ผมขอขอ ไม่ให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีนะครับ
รวมถึงเรื่องหมอดูที่กำลังเป็นกระแส ตอนนี้ด้วยไหมคะ
คือพวกหมอดูทั้งหลายพวกไอ้ยานทิพย์ไอ้หมอผีอะไรทั้งหลายเนี่ยเมื่อกี้คุยกับกองปราบแล้วว่าไอ้กองปราบลอง ลองไปรวบรวมไอ้ทีมหมอดูหมอผีอะไรทั้งหมดเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมันมีใครบ้างเพราะผมดูแล้วพวกนี้มันน่าจะเป็นพวก หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวสั่งกองปราบไปแล้วว่าควรควรที่จะต้องไปทำแล้ว ของพวกนี้มันมันเหมือน หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนน่ะ คงคงจะปล่อยในภาพรวมไว้ไม่ได้นะครับก็คงจะให้ไปรวมทั่วประเทศนี้มันมีตรงไหนบ้าง ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมีผู้เสียหายที่ มองว่าผู้นี้มันกระทำความผิด การที่ไปต้องไปเสียค่า ค่า ดูหรือเสียค่าที่จะต้องไปบริจาคทำนู่นทำนี่อะไรพวกนี้ เราอยากให้ถ้ามาเนี่ย มาหากองปราบได้เลยนะครับผมอยาก อยากทำเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะสั่งไปแล้วให้รวบรวม
มีใครเข้ามา ร้องเรียนนะคะ
ยังไม่แน่ใจต้องถามท่านรองเอกรองรองอเนกแต่ตอนนี้ นะครับได้สั่งให้รวบรวมดูว่าทั่วประเทศเนี่ยมันมีหมอพวกนี้กี่คน รวมมาให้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 เสร็จเลยนะครับ
มันจะเป็น feel เหมือนของปอหมอบีไหมคะเพราะว่าทางหมอบีเองก็ไม่ได้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเป็นกิจจขนาดนั้นนะคะ
ใช่ ก็ ก็ยกตัวอย่างมีอยู่เคสหนึ่งไอ้หมอดูที่ที่ชอบทำนายแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้นะ นะ บางคนบางคนก็ไปไปดูดวงก็ทายให้เป็นแม่นเลยเสียต้องห้าพัน มันก็เหมือนโดนหลอกอะนะโดนหลอกอะเพราะที่ทายมาผิดบท นะผมก็อยากจะบอกไปที่พี่น้องประชาชนให้ตั้งสติดีๆนะครับอย่าไปหลงเชื่องมงายกับ การ ระดมทุน การเป็นหมอดูหมอเดาอะไรพวกนี้นะครับ ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยผมผมเชื่อว่า ผมจับมาแล้วหลายหลายคนก็รับสารภาพนะครับบางทีดูไปตามหลักโหราศาสตร์ นะครับดูไปตามความเชื่อ ใช้ประสบการณ์ นะครับในการดูคนในการซักถามคนในการ หารายละเอียดคนก่อนที่จะ มีการดูนะครับสมมติถ้าถ้าจะดูก็เอาส่งชื่อมาก่อน ก็เอาชื่อไป search search หาข้อมูลอะไรพวกนี้ ซึ่งพวกนี้ผมผมดูแล้ว ก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนให้ตั้งตั้งสติดีๆนะครับถ้าถูกคิดว่าถูกหลอกลวงก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับนะครับ
ความคืบหน้าคดีวัดพระบาทน้ำพุล็อตสองอะค่ะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปประชุม ต่อจากนี้ตอนนี้ประชุมศูนย์ป้องกันปราบปรามภัยคุกคามก่อน เดี๋ยวจะลงไปที่กองหนึ่ง
มีใครติดต่อมาเข้าพบตอนนี้บ้างไหมอะ
วันนี้มีมีนักร้องอยู่สี่สี่ท่านนะครับแล้วก็มีถั่วแระนะครับตอนบ่ายนะครับ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าจะเข้ามา
ก็ยืนยันกับผมอะเขายืนยันกับผมว่าจะเข้ามานะครับ
อันนี้มาในมาในฐานะอะไร พยานหรือว่า
ก็อยากชี้แจง อยากชี้แจงเราก็ให้ชี้แจงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ชี้แจงเสร็จผมให้เอาหลักฐานมาด้วยเดี๋ยวก็ ต้องเข้าไปให้ข้อมูลกับกองกับ การหนึ่งกองปราบปรามนะครับ
เป็นในฐานะพยานเลย
ก็ทีแรกก็เป็นพยานก่อน นะครับก็เป็นพยานก่อน
กลุ่มนี้มีเหตุต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับวัดยังไงบ้าง
ก็ มันเคยเคยผมมีมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะครับเขาก็น่าจะ ได้รับคำพูดกับผมไปเรื่องของของ อ่า หลวงพ่อนะครับ ก็ทิศทิศลงกฎนะครับที่มีมีเสียหายหรือมี ถูก นักดนตรีกลุ่มนี้โกงเงินเป็นจำนวนมาก เอาเงินท่านไปเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปรู้ว่ามีการโกงกันไหมมีการ ทำอะไรกันไหมที่มันผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับก็ รู้ว่าเส้นเงินการโอนเนี่ยก็มีการเส้นเงินการโอนอยู่ นะรู้เบื้องต้นที่ที่พูดคุยกันเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาชี้แจงนะครับ
เขาได้ไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็แสดงครั้งหนึ่งอ่ะสี่แสนกว่าบาทนะครับอย่างเช่นวงวงพิมแพนเตอร์ใช่ไหมแสดงครั้งหนึ่งอ่ะสี่แสนบาทแต่เขาบอกเป็นวงออเคสตราขนาดใหญ่ นะการแสดงแสดงจริงไม่แสดงจริงหรือ หรือมันโกงไปหรืออะไรยังไงเดี๋ยวขอ ขอให้มาชี้แจงก่อนเดี๋ยวให้สอบปากคำก่อน
เขาจะไปที่ชั้นยี่สิบเจ็ด เราว่าจะมา
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเขาจะนัดมาก็อาจจะมาคุยกับพี่ก่อนหรืออาจจะพาไปที่กองหนึ่งเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวขอดูดูความเหมาะสมนะครับ เอาที่ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะไปประชุมต่อนะครับครับ
พี่เต่าพี่พี่เต่าพี่นุ๊กนี่ไปเก็บอินเสิร์ตได้ปะประชุม
ได้ได้ได้
ไป
ไปที่กองหนึ่ง
เอา